ถึงสวรรค์ชั้น14ให้รักนิรันดร์ เดินต่อค่ะ สวยเหรอถึงเสร็จแล้วเหรอไหนว่า16ไง จับราวไว้แล้วเดิน ไปทางไหนต่อครับ อุ้ยสูง สูงมากเลย ไปอีกไปอีก
ขึ้นข้างบนยิ่งสวยอ่ะลูก
ไปข้างบนต่อ
คือไม่เพราะว่าทำคนเดียวเหมือนได้คนเดียวคือหมายถึงได้ทุกคนแหละบาทของบาทแล้วแต่เราเราทำอะไรนะคือแยกทำเวลาเราสิ้นไปมันเขาไม่ไปกับเรามันก็ที่ ทำเท่าไหร่ก็ได้กี่หมอเขาทำ
เดี๋ยวเรียกกล้องดูขึ้นมาเลย
วัน
ข้างบนขึ้นได้อีกนะ ชมวิวก่อนนะ โอ้ ต้นมะพร้าวเพียบ มองไปสุดตา ลมเย็น
มังกรด้วย
มีเล็บมังกรอาถ่ายเล็บมังกรอยู่ข้างบน นี่มองนี่มองนี่นี่หันหน้าไปดูยาย แล้วมองไปดูข้างหลัง มองยายมองยายยาย
ชิดๆกันหน่อยดิโหไม่ได้มาด้วยกันเหรอจ๊ะ หนึ่ง